ใช้ Option มาทำกำไรมากกว่าไปซื้อหุ้นโดยตรงทำยังไงมาดูกันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาหุ้น Berkshire Hathaway ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงมาอยู่แถวๆราวๆ สามร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ บริเวณแนวรับที่ผมตีเส้นเอาไว้พอดี บริษัทของคุณปู่วอร์เรนเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีนะครับ ผมเองก็สนใจที่จะลงทุนแล้วก็สะสมหุ้นเพิ่มด้วยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะซื้อทั้งหุ้นแล้วก็ Call Option ด้วยนะครับที่ strike สามร้อยสี่สิบ นะครับ โดย Call Option ของผมเนี่ยหมดอายุวันที่ สิบหก มกราคมปี สองพันยี่สิบหก การซื้อ Call Option ของผมเนี่ยครับมีความหมายว่ายังไง มันแปลว่าผมมีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้น Berkshire ที่ราคา สามร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ภายในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก ถ้าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปเกินกว่า สามร้อยสี่สิบ ในขณะที่ผมซื้อได้ที่ สามร้อยสี่สิบ เนี่ยผมก็จะสามารถทำกำไรได้จากส่วนต่างของราคาที่ผมมีสิทธิ์ในการซื้อกับราคาจริงของตลาดใช่ไหมครับ แต่ถ้าในทางกลับกันถ้าราคา Berkshire เขาลงมาต่ำกว่า สามร้อยสี่สิบ ไปจนกระทั่งถึงวันที่หมดสัญญา สัญญานี้ก็จะไม่ได้มีความหมายอะไรก็คือเปล่าประโยชน์ไปนั่นเอง ณ เวลาที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับ หุ้น Berkshire ขึ้นมาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ เหรียญนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวหุ้นเนี่ยถ้าขายวันนี้เราก็จะมีส่วนต่างเนาะ สี่ร้อยสิบสี่ ลบกับ สามร้อยสี่สิบ นะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เหรียญ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาประมาณ แปด เดือนเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าเราปรับ annualize นะครับ เป็นต่อปีเนี่ยก็จะประมาณ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีมากๆ
Wow.
แต่เนื่องจาก Berkshire Hathaway นะครับ เป็นหุ้นที่ดีมากๆในสายตาของผมนะ เพราะนั้นผมจึงกล้าใช้ Call Option เข้ามาช่วยนะครับ ในการที่จะทำให้มันมีกำไรได้มากขึ้นด้วย โดยที่เราใช้เงินน้อยลงเมื่อเทียบกับการไปซื้อหุ้นจริงๆ หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ ดังนั้นเรามาดู position ในพอร์ตจริงๆของผมเลยดีกว่า จากหน้าจอนี้นะครับ คอลัมน์ cost คือจำนวนเงินที่ผมใช้ในการซื้อ call option ไป ซึ่งเท่ากับ หกพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ และถ้าวันนี้ผมจะขาย call option นี้ออกไปเนี่ย ก็ให้เราดูที่คอลัมน์ net liquidity นะครับ ซึ่งผมจะสามารถขายออกไปได้ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ คิดเป็นกำไรก็คือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตามช่อง พี แอล Open ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาแปด
Wow.
เดือน ถ้าเราปรับเป็น annualize นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว
Wow.
จะเห็นได้ว่าการใช้ ออปชัน นะครับ สามารถสร้างกำไรให้เราได้มากกว่าการไปลงทุนในหุ้นโดยตรงนะครับ ถ้าเราเลือกใช้กลยุทธ์ที่ถูกต้องนะครับ แล้วใช้กับหุ้นที่เหมาะสมด้วย ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาว่าพวก derivatives หรือ option หรือ future พวกนี้มันมี leverage มันมีความเสี่ยงเยอะนะครับ ทำให้พอร์ตของเราพังได้เลย อันนี้เขาก็พูดถูกนะครับ แต่ว่า ในทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่แล้ว ถ้าเราใช้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะกลยุทธ์ถูกนะครับ ใช้กับหุ้นที่เหมาะสมนะครับ มันก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้เราได้มากขึ้น ซึ่งผมไม่ได้บอกนะครับว่า Option เนี่ยเอาไปใช้กับหุ้นอะไรก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยการที่ผมได้รู้จัก Option ครั้งแรกเนี่ยก็เพราะว่าผมไปได้รู้มาว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตเองก็ใช้ Option ในการเอามาเป็นเครื่องมือในการลงทุนในบางครั้งด้วยเช่นกันนะครับเขาก็สามารถทำกำไรไปได้นะครับหลักพันล้านเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆอยากรู้จัก Option มาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างผลตอบแทนให้กับเรา สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ
Wow.
ผมจะมีสัมมนาฟรีให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ดูลิงก์ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ